บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากกิจกรรมพลังน้ำใจไทย Power of thai กับการฟื้นฟูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 4 อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โครงการพลังน้ำใจไทย Power of thai คือโครงการที่จัดตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือของเหล่าภาคีสมาชิก 12 บริษัทยักษ์ใหญ่ เพื่อระดมทุนฟื้นฟูด้านการศึกษา ซ่อมแซมสถานที่อาคารเรียน พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอน ให้แก่โรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา
โครงการพลังน้ำใจไทยเนี่ยเป้าหมายหลักเราตั้งก็คือว่าเป็นโครงการที่ช่วยเหลือด้านการศึกษา ไม่โดนอุทกภัยไม่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะช่วยเหลือในด้านของการศึกษาทุนการศึกษาเรื่องการเปิดคอร์สฝึกอบรม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายให้สามารถไปต่อยอดสอนเด็กๆให้มีคุณภาพ
น้ำท่วมเที่ยวนี้เห็นน้ำใจคนไทยเยอะมากจากต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาช่วยแต่เข้ามาช่วยเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านบ้านตัวเองน้ำท่วมส่วนหนึ่งทำให้เกิดความรักความสามัคคี ในยามที่ตกทุกข์ได้ยากไม่รู้จะทำยังไงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ตรงกับพระราชดำรัสของในหลวง ลูกรักสามัคคี
ไทยเบฟขอบันทึก กิจกรรม พลังน้ำใจไทย Power of thai กับการฟื้นฟูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 4 อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่า